หนึ่ง ให้ยอมรับทุกคน ชอบทุกเหตุการณ์ทั้งคนดีคนเลว จิตก็จะพ้นโลกไม่ต้องมาเกิดเพื่อแก้ไขอะไรอีกเลย สอง สลายกรรมเก่าทั้งชาตินี้ชาติก่อน ก็ให้ย้อนกลับไปเรื่องราวในอดีตทั้งจำได้และไม่ได้ แล้วยอมรับยินดีกับทุกคนทุกเหตุการณ์นั้นให้ได้ แม้จะขมขื่นขนาดไหนก็ตาม สาม แม้ใครมาเผาบ้านย่ำยีจนเราแค้นอย่างไรก็ตาม หากไม่อยากกลับมาเจอเขาอีก ก็ยอมรับทุกเรื่องราวนั้นซะ เพราะมันไม่มีเหตุบังเอิญใดจริงๆหรอก ทั้งสามข้อความนี้เรียกว่า การขออโหสิล้างกรรมเก่า โดยให้พลังงานสุขบวกการยอมรับยินดีเข้าไปล้าง แต่คำพูดไม่อาจคลายกรรมได้ ต้องใช้ความรู้สึกจริงๆ เพราะนั่นเป็นภาษาของโลก วิญญาณจึงคลายกรรมจริงได้ บางครั้งเจ้ากรรมนายเวรหรือพลังงานอารมณ์ลบเก่าๆ ที่เขาเคยตกค้าง เขาไม่ต้องการอะไรเลย เขาต้องการให้เราสำนึก รู้สึกเจ็บเหมือนที่เขาเคยโดนกระทำ และเอ่ยปากขอโทษเขาบ้าง แล้วส่งพลังบวกแสงแห่งรักเข้าไปขอขมากรรม เพื่อให้เขาคลายออกจากพลังลบๆนั้นบ้างก็เท่านั้นเอง อย่าลืมเขาคือเราเอง ที่เราติดขัดหาอยู่กิน ความรักไม่สมหวัง อุบัติเหตุ โรคภัยไข้เจ็บ หรือเจอเจอแต่สิ่งลบๆที่ติดขัด ก็เราเคยไปทำเขาไว้จากการที่เราแบ่งแยกกายอวตารตนเองลงมาเล่นหลายแสนภพแสนบทภพชาติ พลังงานลบที่เจ็บแค้นน้ำใจ เขาจึงวนกลับมาให้เราโดนบ้าง เจอบ้างก็เท่านั้น เพื่อให้รู้ซึ้งถึงคำว่าใจเขาใจเรา ชาติปัจจุบันจึงเป็นเหตุของต้นตอที่ทำให้การเกิดการกระทบกระทั่งทั้งปวงขึ้น สำนึกแบบพอดี วางใจแล้วไปต่อ เพียงทำให้พลังงานนั้นเป็นกลาง จากแสงบวกของเราที่ผ่านความรู้สึก พลังกรรมทั้งหมดก็จะคลายจางลงไปเอง ต้องเข้าใจให้ชัดๆก่อนว่า การที่เราลงวนมาเกิดตายเกิดนั้น กฎแห่งกรรมนั้นเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น หลักๆคือเราเองที่ขอลงมาเกิดเองนะ นั่นเป็นเพราะเราเองที่เป็นพระเจ้าเอง เขียนบทเอง และคำนี้แปลว่าอย่างไร ดังคำพุทธองค์ เมื่อทรงบรรลุแล้วก็อุทานออกมาคำหนึ่งว่า โอ้ แปลกจริงหนอ เวไนยสัตว์ ล้วนเป็นพุทธเฉกเช่นตถาคต แปลว่า หมูหมากาไก่ทั้งคนและไม่ใช่คนในสามสิบเอ็ดภพ ทุกสิ่งคือเป็นพุทธะอยู่แล้ว จุดสำคัญต้องแจ้งสัจจะความจริงแท้ก่อนว่า เดิมแท้เราบรรลุอยู่แล้ว นิพพานอยู่แล้ว เป็นพุทธะ เป็นก็อดอยู่แล้ว เพียงเราที่ซึ้งเป็นพุทธะเอง เป็นก็อดเอง ต้องการลงมาเรียนรู้ในความเป็นตัวเอง ฉันเป็นแสง เป็นความว่างอยู่แล้ว แล้วความว่างคืออะไรล่ะ เราจึงต้องลดระดับคลื่นแสงอลังการแห่งนิพพานลงมา แล้วยัดลงกายเนื้อนี้ เพื่อลงมาเรียนรู้ในความไม่ว่างซะก่อน โลกคือห้องทดลองมหาลัยแห่งจิตทวิ วิชาที่เรียนคือ รู้มืด จึงแจ้งว่าสว่างคืออะไร รู้ทุกข์จึงแจ้งสุข รู้วกวนจึงแจ้งทางลัดทางตรง รู้ยุทธทั้งทางโลกธรรมโลกีย์ จึงแจ้งคลายในทุกสิ่ง รู้โขกสับเจ็บแค้น เพื่อให้แจ้งถึงคำว่าอภัย รักไร้เงื่อนไข อภัยพลังรักที่มีบารมีแสงสุด แสงแรงสุดคือรักไร้เงื่อนไข คือไร้เงื่อนไขจริงๆ หากมีเศษเสี้ยวของความเกลียด ไม่ชอบ อิจฉา ไม่พอใจเล็กแฝงอยู่ จะเรียกว่าไร้เงื่อนไขได้อย่างไร เราลงมาเกิดเวียนว่ายซ้ำอยู่นั่นแหละ จนกว่าเราจะสามารถรักในสิ่งที่เราเกลียดที่สุดได้ ทำในสิ่งที่คนธรรมดาทำไม่ได้นั่นเอง ยอดคนเหนือคนจึงเรียกผู้นั้นว่าเป็นจิตพุทธะ เป็นจิตพระเจ้าจริงๆ พระพุทธะ พระเจ้า ก็อด จึงต้องอวตารลงมาเล่นทุกบทบาทด้วยตัวของพระองค์เอง โดยเล่นผ่านตัวเราเราท่านๆทั้ง แปดพัน ล้านคนอยู่นี่ไง และทุกบทที่ทุกคนเล่นจะไหลรวมมาเป็นประสบการณ์แห่งจิตมวลรวมร่วมกัน เพื่อแจ้งในความเป็นตนเองแห่งก็อดร่วมกัน ที่เราต้องลงมาเวียนว่ายตายเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซ้ำแล้วซ้ำอีก ปัจจัยหลักๆก็คือ เราเองนั่นแหละที่เรารู้สึกว่าเรายังสอบไม่ผ่าน ยังรู้สึกไม่พอใจในบทนั้นๆ จึงขอลงมาเกิดเพื่อแก้ไขให้สุขยินดี ยอมรับในทุกเรื่องราวทั้งบวกลบนั้นๆให้ได้ ดังนั้นเมื่อเรารู้กลไกหลักของการเวียนว่ายตายเกิดนั้นจริงๆแล้วนั้น เราก็มาโกงข้อสอบแบบทางลัดแค่ผ่านได้จริงกันเถอะ ก็คือยอมรับยินดี ไหลลื่นในทุกบทละครมายาจอมหลอกลวงนี้ไปเลยเสียซิ ก็เราตระหนักรู้ชัดๆอยู่แล้วนี่ ว่าทุกเหตุการณ์รายวันเขาคือบทละครแห่งโรงละครมายา เสมือนจริงโฮโลแกรมที่รัก เราชักนำผู้คนเหตุการณ์นั้นๆมาสร้างเรื่องราวสารพัด เพื่อให้เราได้ใช้ปัญญามองทะลุทุกเรื่องราว แล้วยืมคลื่นพลังสุขยกระดับจิตบวกให้ได้ หากทำได้ก็ผ่าน หากไม่ผ่านเราเองนั่นแหละก็จะลงมาสอบซ่อม อยู่วนก็วนอยู่อย่างนี้ เกิดตายสอบซ่อมวนกันไป มาสอบให้ผ่าน ก็แค่ยอมรับยินดีในทุกบทสอบ ก็จบภพจบชาติ เกมโอเวอร์ เช่นนี้เอง